โอเคนะครับเนาะมาพบกับผมช่องป๋าติมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาประกอบเครื่องเวฟ 110i นะครับ จากที่คลิป เมื่อวานนะครับ ที่ทำการรื้อออกมานะครับรื้อเครื่องออกมา วันนี้มาทำการประกอบให้ดูนะครับ ถ้า อยากดูตอน ลองวิ่งนะครับ คอมเมนต์มาเลยครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีให้ดูแน่นอนครับ แบบเป็นธรรมชาติเลยนี่ <laughs> ว่าไปธรรมชาติได้นี่ ตอนนี้ช่างอเนกกำลัง ใส่ปะกินนะครับ ใส่ปะกินผ่าครอบแข้งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปประกอบนะครับเนาะคลิปประกอบเครื่องเวฟ 110i นะครับ ลูก58มิลวาล์วโซนิกนะครับ ชักเดิมครับ น้ำมันที่ใช้ก็คือไอ้ยังก็ โมตุนนะครับ CT โมตุนนะครับ1 ลิตร มันยังสั่งเอฟเป็นยังสั่งเอฟ ฮะ
เฮ็ดหยัง
สั่งเอฟเป็นยังสั่งเอฟ ต้องยังยังยังสั่งเอฟก็ได้ ไปพามาเบิ่งไอ้ สั่งอันนี้ประกอบ ใส่ปะกินนะครับ
เกินไปเกินไปไปเกินไป
อันนี้คือไอ้กันในทากาวปะกินนะครับ ช่างนี้ว่าทาบางๆครับมันจะแกะง่ายนะครับ ใช่ไหมช่างนี้
นิดเดียวก็อยู่แล้วครับ
ทานิดเดียวก็อยู่
ทำมากเปลือง
ถ้ามากเปลืองครับไม่มีตังค์ซื้อครับ อันนี้เป็นกาว ไม่ใช่กาวโตโยต้านะครับอันนี้เป็นกาวดำเลยแหละ วีเทคอะไรเนี่ย กอดแม่เนก เดี๋ยวได้ถ่ายนี่
ใบให้กินไทย
นี่ครับบรรยากาศก็มันจะโฮกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าช่างเอฟ ท่านได้เก็บ ช่างเอฟท่านได้เก็บเพื่อนเลย อันนี้ จะเป็นช่างเอฟนะครับช่างเอฟมอกรุงหรือว่าเอฟป่าเตยนะครับ เรียกง่ายครับ นี่อเนกเมียครูนะครับ นี่นะครับช่างอันนี้กำลังประกอบนะครับ ประกอบยามกลางคืนเห็นหุ้งอยู่ช่างอันนี้ อยากดูเอ้ยอยากเบิ่ง เฮ้ย อยากดูรถ อยากดูเครื่องคันนี้วิ่งนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ เดี๋ยวช่างอเนกจัดให้ครับ ลูก58ครับ
หนึ่งสาม ฮะ สาม
โอ้ยนั่งก็ได้ มาดูไปเรื่อยนะครับ
เชื่อ
อย่างนี้บุหรี่ไฟฟ้าบ่เนี่ย อันนี้ผมบอกว่าพี่อันนี้บงไผ่พี่ไหม ก็ยังบ่มืดแท้
เอ็ด
ช่างอเนกงมซาวอยู่ครับช่างอเนก ไม่ได้ประกอบแล้วช่างอเนก
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะครับช่างอเนกบอก
ลีลา
มัน4 นาทีเลยครับหัวหน้า
ตำตะกอน เอ็ดโมเมนต์น็อตนั่นนั้น
ใครอยากดูเครื่องคันนี้วิ่งนะครับว่าจะได้กี่ GPS นะครับคอมเมนต์มาเลย ผมถ่ายให้ดู ฝากช่องด้วยนะครับป๋าติมออนทัวร์นะครับ ถึง1,000 ซับไวๆตอนนี้598 ซับนะครับตอนนี้ ยอดดูก็ประมาณ 70,000 กว่า ฝากด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ฝา58นะครับ ไม่รู้วัดได้กี่ซีซีนะครับตัวนี้ รูปดูก่อน เพื่อถึงรางวัลที่1นี่จะเป็นของแคมทำนักอย่างนี้ ฮะ
งกงก
ยังก็
งก
มกอีก
เข้มด่าง
แคมดัง ดังแนวดังแต๊กๆเนี่ยบ่แคมเนี่ย <laughs> แคมดังแต๊กๆนะครับนี้ เหมือนหูพอดโอ้พี่น้อง ลึก ใหญ่โพด ไม่หูเดียหูเสียบันห้าวขี้ตาเนี่ย
จริงทางยาว
โอ้ย นี่ครับ ปอก58นะครับ เหลือจักมิลนั่นเองเนี่ยตีปอกจักมิลก็62บ่60ตีปอก60มิลนะครับตัวนี้ ตีปอก60ขวาน58นะครับใส่ลูกโซนิก ไม่หนาไม่บางเกินไปครับพอดี พอดีมันหมุน
ว่าไป สู้ยังบ่เฮ็ด ตัว ตัดคนไป
นี่จะเป็นลูกนะครับ
เดี๋ยวต้อง
โอ้คือบอกโฟกัสว่ากล้องวะ
เผา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ของใหม่ เขาเผามันเจ้าของใหม่
เขาทองแดง
โฟกัสแล้ว
ลายกันไป
นี่เป็นลูกโซนิกนะครับ ลูกเป็นร่องนะครับเนี่ย ยังใช้ได้อยู่ครับแต่มันลายแล้ว ตามงบนะครับ งบไม่ค่อยมี
สตาร์ทมายานมือเลย
ไม่ใส่ฝาครอบมันได้อยู่นั่นแหละ ไม่ใส่ฝาครอบ
ว่า